สวัสดีครับผม ekkanat thiansetthakun นะครับวันนี้ก็ พาทุกคนมาดูนิทรรศการที่ชื่อว่า Spirit in All Things หรือว่าจิตวิญญาณที่มีร่วมกันโดยกลุ่มของผมก็คือกลุ่ม Art four Project ครับที่จัดแสดงอยู่เซ็นทรัลเชียงรายปัจจุบันนี้เป็นนิทรรศการที่พูดถึงความเกี่ยวเนื่องเป็นความเชื่อมโยงระหว่างจิตวิญญาณที่แต่ละศิลปินทั้งสี่ท่านครับที่ทำงานผลงานในแนว เชิงจิตวิญญาณแล้วก็เป็นการ ทำงานที่เกี่ยวกับพุทธศิลป์เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็เป็นนักศึกษา ระยะสั้นหลักสูตรพุทธศิลปกรรมมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงเราก็มีโปรเจกต์ที่ทำงานร่วมกันแต่ว่ามุมมองของแต่ละคนครับที่ทำงานเกี่ยวกับพุทธศิลป์แต่ละคนก็จะมีมุมมองที่แตกต่างกันไปดังนั้นนิทรรศการครั้งนี้ครับก็จะเป็นนิทรรศการที่รวบรวมผลงานของศิลปินทั้งสี่ท่านที่มีการแสดง ผลงานของศิลปะในแนวทางของตัวเองในมุมมองของพุทธศิลป์ที่มีแนวทางแตกต่างกันไปอย่างเช่นงานของผม ekkanat thiansetthakun ก็จะพูดถึงเรื่องของจิตวิญญาณที่อยู่ในธรรมชาติเป็นธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่อย่างเช่นต้นไม้ที่เขาเป็นจิตวิญญาณโบราณครับที่เขาอยู่ในสถานการณ์หรือว่าในสถานที่ที่มีเรื่องราวมีสตอรี่ที่เกี่ยวเนื่องกับการอพยพยกย้ายหรือว่าเป็นความสำคัญที่เกี่ยวกับชีวิตมนุษย์ตั้งแต่โบราณกาลมานะครับแล้วก็มีของอีกสามท่านที่มีแนวทางแตกต่างกันไปซึ่งนิทรรศการนี้ก็จะทำให้เราได้เห็นมุมมองใหม่ๆที่เกี่ยวกับพุทธศิลปะแล้วก็จิตวิญญาณที่อยู่ในสถานที่ต่างๆจิตวิญญาณที่แต่ละคนพยายามถ่ายทอดในเรื่องราวของตัวเองที่เป็นความเกี่ยวเนื่องเป็นความสนใจแล้วก็เป็นเนื้อหาเป็นสตอรี่ของแต่ละคน ซึ่งจะเห็นได้ถึงความแตกต่างแต่ว่าเป็นความแตกต่างที่กลมกลืน ในเนื้อเดียวกันของศิลปินสี่ท่านที่ถ่ายทอดออกมา หวังว่านิทรรศการนี้ทุกๆท่านจะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับเพราะว่าก็จะให้ทั้ง แนวทางการทำงานที่หลากหลายจะได้เห็นผลงานที่หลากหลายแล้วก็ก็จะได้ ซึมซับความรู้สึกของจิตวิญญาณที่เรามีร่วมกันได้ครับ